คู่รักลูกสองทำบุญขึ้นบ้านใหม่สุดอลัง ข้างในหรูน่าอยู่ทุกซอกมุม เพิ่งมีข่าวดีต้อนรับลูกคนที่สองน้องโตเกียวไปหมาดหมาดสำหรับคู่รักต่างวัยหมอลำซิ่งแพรวพราวแสงทอง และบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แม้ความรักของทั้งคู่จะห่างกันกว่า 12 ปีแต่ไม่ใช่ปัญหา และล่าสุดวันนี้วันที่ 7 กรกฎาคมคู่รักแพรวพราวบิ๊กก็ได้ถือฤกษ์ดีทำบุญขึ้นบ้านใหม่ณจังหวัดยโสธร พร้อมทำพิธีผูกแขนรับขวัญทายาทตัวน้อย น้องโตเกียว โดยเฟซบุ๊กบ่าวอุดรพาเพลินเพจสไตล์ข่อยได้เผยภาพบรรยากาศบ้านหลังใหญ่โตอลังการ น่าอยู่ทั้งข้างนอกข้างในพร้อมข้อความระบุว่าขึ้นบ้านใหม่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และผูกแขนน้องโตเกียว